สวัสดีค่ะ พบกับพี่สีนะคะ แล้วก็ดูไบไดอารี่ที่เราจะมาเจอกันทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ที่channel ของพี่สีก็คือ Siri Diary นะคะ เป็นคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเมืองดูไบที่พี่จะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ต้องการอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการหางานต่างประเทศ โดยเฉพาะ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ประกอบไปด้วยเมืองดูไบเป็นหลักนะคะ แล้วก็เมืองอาบูดาบีซาจาฟูไจราอะไรต่างๆ เหล่านี้ ก็เจอกันทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ นอกจากนั้นพี่ก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองไลฟ์สไตล์ต่างๆของพี่สิทุกคนสามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สินะคะ วันนี้มีคำถามจากน้องเนี่ย inbox เข้ามาแล้วก็บอกว่าพี่ช่วยอธิบายข้อดีหรือว่าคุณประโยชน์ของการที่เราได้ถือ Resident Visa ของ UAE หน่อยนะคะ ก็เลยมาเป็นประเด็นเป็นกระทู้ที่อยากจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ นั่นก็คือการถือ Resident Visa ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำอย่างไรได้บ้าง ดีอย่างไรบ้าง ประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างนะคะ บอกก่อนเลยว่าการที่เราจะได้ Resident Visa ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คุณต้องมีงานหรือต้องมีสปอนเซอร์ในการสนับสนุนเรานะคะ โดยหลักๆแล้วพูดกันง่ายๆ ถ้าเราจะได้ Resident Visa ก็ต่อเมื่อเราได้รับการว่าจ้างให้ทำงานแบบถูกกฎหมาย คือนายจ้างเอาเราเข้าระบบ ของ UAE นะคะ Resident Visa มันจะแยกเป็น Resident Visa ของพนักงานบริษัททั่วไป Resident Visa ของภรรยาหรือคู่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา Resident Visa ใน way ของลูกผู้ติดตามนะคะ Resident Visa ในนามของครอบครัวต่างๆนะคะ เป็น Family Member นะคะ Resident Visa ที่เป็นนักธุรกิจนะคะ Resident Visa ที่เป็น Freelance พวกนี้มีหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าประเภทของการยื่นเอกสารเนี่ยมันจะต่างกัน แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการยื่นเอกสารเนี่ยมันก็จะต่างกัน เอาแบบวิธีง่ายๆก่อนการที่จะได้ Resident Visa ทำอย่างไรได้บ้างนะคะ Resident Visa เนี่ยทำได้ด้วยการที่เราไปสมัครงานที่ใดที่หนึ่งแล้วเขารับเราเข้าทำงาน เขาก็จะทำการยื่นเอกสารเป็น Resident Visa ให้เรานะคะ แต่ละเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟูไจรา ซาจา อาบูดาบี หรือว่าดูไบ ทุกอย่างจะมีกฎกติกาของเขานะคะ อย่างที่อาบูดาบีเนี่ยตอนที่พี่ทำงานอยู่อาบูดาบีเนี่ยอันที่เจ้านายเขาจะสมัคร Resident Visa ให้เราเนี่ยเขาจะ renew ทุก สาม ปีนะคะ แต่พอมาถึงดูไบ ดูไบจะ renew ทุก สอง ปี เมืองอื่นๆพี่ไม่เคยไปอยู่พี่ก็เลยขออนุญาตไม่พูดถึงเนาะ ทีนี้วิธีการยื่นของเขาเนี่ยเขาถ้าเราไม่ได้มีนายจ้างจะยื่นได้ไหม มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการไปซื้อวีซ่านะคะ การซื้อวีซ่าเนี่ยก็จะแล้วแต่ที่ที่ไปเนี่ยเริ่มต้นจากที่เอาจากประสบการณ์ที่พี่เคยถามนะคะ พี่มีเพื่อนที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ที่เขาเปิดบริษัทของเขาเองเนี่ยเขาก็พูดอยู่ว่าถ้าเธอแบบไม่อยากเป็นพนักงานประจำแต่เธออยากจะถือ resident visa เนี่ยฉันมีบริษัทอยู่เป็นบริษัทแม่บ้านถ้าเธออยากจะมาเธออยากจะมาแบบอ้างอิงชื่อเอาเข้าระบบกับบริษัทของฉันเนี่ยก็ได้ ก็จะคิดเธออยู่ เจ็ดพัน แฮม เจ็ดพัน แฮมก็ตีไปประมาณสัก ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะคะ ที่เราจะจ่ายให้เขาเพื่อทำการยื่นขอวีซ่าให้เราก็จะมีอายุ สอง ปี พอเขายื่นเราเข้าระบบแล้ว ตอนนั้นเราจะไปทำงานแบบเป็น ฟรีแลนซ์เป็นอะไรก็ได้เพราะเราถือ resident visa อยู่ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องต่างๆด้วย คือดูไบเนี่ย UAE เนี่ยมันจะมีกฎของมันอย่างเช่น การที่เราจะไปเป็นพยาบาลไปเป็นหมอนวดเป็นอะไรก็ดีที่เป็นแนวฟรีแลนซ์หรือไปรับตามบ้านทำได้ แต่คุณต้องมีใบอนุญาตเหมือนคล้ายๆ กับใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของเขา เราถึงจะสามารถทำได้ไปทำงานพวกนั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากไปอยู่เฉยๆ อยากจะได้ resident visa แล้วก็ไปแอบรับ job ต่างๆ หรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น แล้วก็รับ job ขายของอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็ ก็ทำได้ แต่ว่า เราจะต้องซื้อวีซ่าในการอยู่นะ วีซ่าในการอยู่ก็เหมือนที่พี่บอก อย่างของเพื่อนพี่ที่เขาไปซื้อวีซ่าอยู่เป็นแบบ เพราะว่าเขาต้องการไปขายของอยู่ที่ที่ UAE เนาะเขาก็ทำงานหลายอย่างมากเลยขายทั้งของรับนวดตามบ้านรับทำผมอะไรต่างๆพวกนี้คือมันเป็นวิชาชีพที่เขาเรียนมา ซึ่งเขาก็จะมีconnection เขาอยู่ อันนั้นเนี่ยเขาไปซื้อเป็นฟรีแลนซ์วีซ่าซึ่งเขาจ่ายไปประมาณ หมื่นสองเดอร์แฮมก็ตกประมาณ หนึ่งแสนบาทในการอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นนะคะ ข้อดีของการ ทำ resident visa คืออะไรบ้าง ข้อดีของมันก็คือปกติเลยค่ะ เราสามารถใช้สิทธิ์ทุกอย่างตามที่พลเมืองของเขาสามารถใช้ได้นะคะ คือ สิทธิสุขภาพเกิดอย่างสถานการณ์ปัจจุบันคือโควิดใช่ไหมคะ โควิดเนี่ยเราสามารถ ไปขอตรวจโควิดฟรีๆได้ที่รัฐบาลเขาจัดนะคะ รวมไปถึง บางครั้งเนี่ยเราไม่มีเงินมันจะมีแบบเช็คแจกอาหารแจกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่register กับ ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงสาธารณสุขต่างๆ เกิดติดโรคระบาดอะไรพวกนี้เขาก็เราก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากโรงพยาบาลรัฐบาลของเขาเช่นกันนะคะ สิทธิพิเศษของการถือ Resident Visa เนี่ยเป็นเหมือนกับพลเมืองของ UAE เลยนะคะ ก็คือแบบได้รับสิทธิ์ต่างๆ ไม่ต่างกัน แล้วก็ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ย เมื่อตำรวจถามหรือว่าไปเจอตำรวจเนี่ย เขาเวลาที่เขาถามเราอ่ะเขาจะขอดู ไอ ดี เราเป็นหลัก ถ้าเราไม่มี ไอ ดี เนี่ยก็จะสืบเสาะหาว่าเราอ่ะเอ่อมาทำอะไรมาเที่ยวอะไรมามาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ซึ่งมันจะอันตรายกับคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วแอบไปทำงานนะคะ คนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยรู้ๆกันเลยว่ามันไม่สามารถทำงานได้นะพอเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเป็นโควิดเนี่ยถามว่ารัฐบาลดูแลไหมก็รัฐบาลก็เขาก็แบกรับแบกสู้ แต่ถามว่ามันจะได้สิทธิ์ไหมมันก็จะไม่ได้ อย่างปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าใครเดินทางไปที่ UAE แล้วก็นายจ้างทำเรื่องให้ได้วีซ่าเรียบร้อยแล้ว resident visa เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะได้สิทธิ์ในการฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนซึ่งเท่าที่ทราบตอนนี้ที่ UAE เนี่ยเขาฉีดหลักๆของเขาคือไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะคะแล้วก็รองลงมาก็คือ ชิโนฟาร์มนะคะที่เขาได้เพื่อนพี่รุ่นแรกเนี่ยเขาจะได้ชิโนฟาร์มนะคะแล้วก็เขาจะได้โมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์เนี่ยตามตามมาทีหลังเขาก็ได้เป็น booster เท่าที่ทราบเพื่อนพี่ตอนนี้ได้เข็มที่สี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอย้อนกลับมานิดนึงนะคะทำยังไงบ้างถึงจะได้ resident visa นะคะหลักๆก็คือต้องหางานให้ได้นะคะคือการที่เราจะไปซื้อเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงแต่ถามว่ามีเอเจนซี่ที่ทำให้เราไหมมีนะคะมีถ้าเกิดว่าใคร search ดีๆอยากรู้ว่ามันมีที่ไหนเนี่ยเข้า Google เลยค่ะทุกคนที่ทักมาหาพี่ว่ามีเอเจนซี่แนะนำไหมพี่แนะนำเลยว่า พี่ไม่เคยได้ยื่นเองเป็นปกติ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่สามารถอธิบายหรือบอกได้ว่าเอเจนซี่ที่ไหนยื่นวีซ่าให้ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนพี่หลายคนเนี่ย search ตาม Google แล้วก็ทักไปทาง Google ก็จะมีบริษัทเอเจนซี่เยอะแยะมากมายที่ UAE ที่เขาทำเรื่องวีซ่าให้นะคะ เขาก็จะมี rate ตั้งแต่ หนึ่ง เดือน สาม เดือนนะคะ แล้วก็ หก เดือนนะคะ รวมไปถึงเป็นปีก็มีนะคะ การที่จะขึ้นเป็นปีนั้นนะคือคุณต้องต้องมี resident visa เท่านั้น วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับทุกคนที่อยากจะไปแล้วก็อยากจะถือ resident visa ก็คือการมีงานที่ถูกกฎหมายนะคะ โดยที่นายจ้างเอาเราเข้าระบบ จะรู้ได้ยังไงว่าเราถือ resident visa นะคะ ก็คือเมื่อเราได้รับ ไอ ดี จากนายจ้างนะคะ การที่เรามี ไอ ดี เนี่ยมันดีคือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนระบบของ UAE เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น smart system อ่ะ คือเขาจะใช้ระบบ ไอ ดี เป็นหลัก ไม่ว่าเราจะใช้ซื้อของสมัครบัตรเครดิต สมัครธนาคารอะไรต่างๆ เขาใช้ ไอ ดี แม้กระทั่งซื้อบัตรเมโทรบัตรเดินรถไฟฟ้าก็ยังต้องใช้ ไอ ดี เพราะว่าใน ไอ ดี ของเรามีข้อมูลของเราทุกทุกสิ่งเลยนะคะ ที่อยู่ในนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นวีซ่าเรามาจากประเทศอะไร เราทำงานที่ไหน เรามีคดีติดตัวอะไรไหมในบัตรประชาชนของเรานั้นมีทั้งหมดเลยนะคะ แล้ว resident visa ที่พูดถึงเนี่ยเราสามารถยื่นขอเองได้ไหมนะคะ ยื่นขอเองได้ไหม ยื่นขอเองได้แต่ต้องมีสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์ของเราอาจจะเป็นบริษัทห้างร้านที่เขาเปิดรับ อย่างเช่นเอเจนซี่ที่เขาเปิดรับทำ resident visa ให้เราเนี่ยเขาก็จะเอาเราเข้าระบบในบริษัทเขานะคะ เป็นเหมือนพนักงาน แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยรับทำนะคะ ยกเว้นว่ามันมีหลายคนที่เขามีบริษัทเขาเปิดบริษัทมา แล้วก็เขาสามารถเอาเรายัดเราเข้าไปได้ มันก็มีเหมือนกันที่มีคนไทยหลาย ๆ คนที่สามารถเอาเราเข้าระบบได้ เป็นคนที่เขามีบริษัทอยู่ในนั้น มีร้านมีอะไรอยู่ใน UAE แล้วเราไปขอเขาไปเจรจาขอซื้อวีซ่ากับเขาเนี่ย เป็นการซื้อวีซ่านะคะ ในการทำ resident visa นั่นคือวิธีในการทำได้ คือเราไม่สามารถเดินดุ่มๆ แล้วก็ไปสมัคร resident visa ได้ด้วยตัวเอง แต่เราสามารถหาสปอนเซอร์เพื่อยื่นสมัครวีซ่า resident visa ให้เราได้ แต่เราต้องจ่ายตังค์โดย rate ของแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันไปแล้วแต่เจรจาแล้วก็แล้วแต่จะไปหาเจอว่าใครที่ให้ราคาที่ดีที่สุดนะคะ การมี resident visa ประโยชน์ของเราก็คือเราสามารถได้สิทธิพิเศษต่างๆ เทียบเท่ากับพลเมืองของ UAE เลยนะคะ ย้ำเตือนกันอีกที Resident Visa เราไม่สามารถยื่นขอเองได้ ทุกอย่างต้องมีสปอนเซอร์ ซึ่งสปอนเซอร์นั้นจะเป็นในรูปแบบบริษัทหรือห้างร้านเท่านั้นที่จะสามารถยื่นขอให้เราได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมปัจจัยเตรียมเงินนะคะในการยื่นทำ Resident Visa ถ้าเราต้องการที่จะทำด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์ที่เป็นบริษัทห้างร้านที่ว่าจ้างเราเข้าไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย หรือว่าเราไม่ได้งานอย่างถูกกฎหมาย ถ้าเราอยากจะไปเป็นพลเมืองของเขาไม่ได้มีงานทำอยากจะ อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นทำได้ไหมทำได้นะ เพียงแต่จะต้องหาคนที่เราไว้ใจได้ แล้วก็อยู่ในราคามาตรฐานที่เรารับได้ ที่จะยื่นเอกสารขอ resident visa ให้เราค่ะ แต่พี่ว่าดีที่สุดก็คือถ้าเราไม่มีเงินถุงเงินถังหางานทำนะคะ แล้วก็ให้นายจ้างเป็นคนยื่นขอให้เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ วิธีที่จะทำให้เราหานายจ้างได้ทำงานได้ก็อย่างที่บอกค่ะ ไปดูที่ playlist แนะนำหางานต่างประเทศนะคะ ที่มีอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วค่ะ ทุกคนจะสามารถหางานได้ แล้วก็ทางนายจ้างก็จะยื่น resident visa ให้เราได้ โดยที่เราไม่ต้องอยู่แบบแอบๆซ่อนๆหลบๆซ่อนๆนะคะเราวิ่งหนีตำรวจตลอดเวลา อย่างเช่น หลายๆ คนที่ไปในวีซ่าท่องเที่ยวแล้วแอบไปทำงานค่ะ และนี่ก็คือวิธีการทำ resident visa รวมถึงคุณประโยชน์ต่างๆ ถ้าเราได้ถือ resident visa ที่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้อย่างน้อยก็จะสามารถตอบคำถามน้องที่ถามมานะคะ ที่ขอวิธีการทำคุณประโยชน์ต่างๆ สิทธิพิเศษที่จะได้รับถ้าเราถือ resident visa นะคะทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามพี่สีให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่สีสามารถเขียนคอมเมนต์หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใครมีคำถาม ใครอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ไปที่เพจ Siri Diary ของพี่ได้นะคะ ซึ่งพี่เองก็จะพยายามตอบคำถามทุกคำถามนะคะ เจอกันกับคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับดูไบไดอารี่เรื่องราวเกี่ยวกับเมืองดูไบทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็คอนเทนต์เกี่ยวกับการหางานต่างประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือแถบตะวันออกกลางก็เจอกันทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มเช่นกันค่ะ หรือจะตามดูไลฟ์สไตล์ของพี่สินะคะ ตอนนี้พี่อยู่เมืองไทยแล้วเรียบร้อยก็สามารถดูได้นะคะ รวมถึงรีวิวสินค้าต่างๆ ที่พี่ใช้จริงๆเนี่ยก็จะเอามาฝากทุกๆคน กด subscribe กดไลค์ กดติดตาม เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ